สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับพบกันเป็นประจำนะครับ ในรายการ วิธีการบริหารเส้นเสียง การวอยซ์เสียงการวอร์มเสียงที่ช่อง YouTube แห่งนี้ ดำเนินรายการโดยผมนะฮะ Prince สุขมสัน ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องขอออกตัวว่าผมไม่ใช่นักร้องมืออาชีพ ผมไม่ใช่ครูสอนร้องเพลงนะฮะ หรือผู้มีความชำนาญพิเศษในเรื่องเกี่ยวกับการร้องเพลงผมเป็นเพียงแค่เทรนเนอร์ นะครับที่แนะแนวการวิธีการบริหารเส้นเสียงให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้รับทราบนะครับ ผมเป็นนักเรียนนะครับ เรียนร้องเพลงได้ไปร่ำเรียนจาก สถานที่ สอนร้องเพลงก็คือกองการสังคีต สำนักงานวัฒนธรรมการท่องเที่ยวและการกีฬา ของกรุงเทพมหานคร นะครับที่ศาลาว่าการกทม 2 สถานศึกษาแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ ถนนมิตรไมตรี 2 นะครับ ข้างๆสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง นะครับ อยู่ติดกับเขตดินแดงนะครับ บนถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ สถานที่แห่งนี้เปิดทำการสอนนะฮะตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์ นะครับเป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นครึ่งนะครับ จนถึง ทุ่มครึ่ง นะครับ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ท่านที่เรียนจบนะครับครบตามชั่วโมงที่ตามเกณฑ์ของกทม.ที่กำหนดเอาไว้ท่านจะได้รับประกาศนียบัตรนะครับ จะมีการแจกประกาศนียบัตรโดยผอ.นะครับของกองการสังคีตจะเป็นมาเป็นผู้มอบให้กับท่าน สถานที่แห่งนี้นะมีรอบการศึกษา การเรียน น่าจะประมาณสัก 7-8 เดือนนะครับ ผมได้เล่าเรียนนะครับจากครูบาอาจารย์ กลุ่มคณะครู นะครับ ของกองการสังคีต นะครับ โดยมีเพลงที่สอนนะครับหลายหลากประเภท เช่นเพลงไทยลูกกรุงเพลงไทยลูกทุ่งเพลงไทยสุนทราภรณ์ แม้กระทั่งเพลงสตริง อีกอย่างหนึ่งก็คือ ที่ท่านนำมาสอนก็คือวิธีการบริหารเส้นเสียง การวอยซ์เสียงหรือการวอร์มเสียง ซึ่งเป็นประโยชน์นะครับในการร้องเพลงเป็นอย่างมากนะครับ ผมจะนำมาประมวลนะฮะเรียบเรียง มาประมวลแล้วก็ มาแชร์แล้วก็มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับ ได้รับชม นะครับได้รับฟัง โดยผมจะทำเป็น MV เป็นบทเป็นตอนนะเริ่มต้นจากตอนที่ 1 ไปเรื่อยๆ โดยผมจะเริ่มต้น จะทำเป็น พื้นฐานที่ไม่ยุ่งยากไม่สลับซับซ้อน เพื่อนๆที่รักการร้องเพลงก็สามารถนำไป นะครับ ปฏิบัติก็คือ ฝึกซ้อมฝึกฝน เป็นประจำทุกวัน นะครับ สม่ำเสมอ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดผลลัพธ์คือ เส้นเสียงของท่านนะครับ จะถูกการกระตุ้น ผ่อนคลาย นะครับ ทำให้เส้นเสียงนะครับ แข็งแรงนะครับ การร้องเพลงนะครับ ที่เกิดขึ้นจะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือ มีมิติ มีไดนามิก มีความแข็งแรง นะครับ มีความชัดเจน จนผู้ชมนะครับ เพื่อนๆของท่านรอบๆข้างท่าน อดชมไม่ได้ว่า ท่านมีการพัฒนาการที่ดีขึ้น ก็คือร้องเพลง ลื่นหู นุ่มนวล ไพเราะเสนาะหู นะครับ นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงผลลัพธ์จากการที่ ท่านหมั่นฝึกฝน นะครับ ซ้อม การบริหารเส้นเสียงนะครับ เป็นประจำทุกวัน สำหรับ วันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันในคราวต่อไปก็คือบทที่ 1 ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ